สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับปลัดทำบอน @ วังบอนสีนะคะ วันนี้เราจะมีเซต3กระถางนะคะ3ต้น200บาทค่ะ กับเซตนะคะ2กระถางนะคะ หรือ2ต้นนะคะ100บาทค่ะ2กระถาง100กับ3กระถาง200เริ่มต้นที่3กระถาง200ก่อนนะคะ คือถ้าแยกอะนะคะ ถ้าแยกนะ กระถางละ70บาทนะคะ ถ้าแยกกระถางละ70บาทนะคะ ค่าเดินทางเหมาค่าจัดส่งนะคะ70บาทนะคะ กี่กระถางก็70บาทนะคะทุกคน มาเริ่มต้นที่3กระถาง200กันก่อนนะคะต้นแรกนะคะ ต้นแรกจะเป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะ กระถางนี้น้องไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ น้องมีหลายต้นนะคะ รัตนรุ่งเรืองค่ะ นี่ค่ะ รัตนรุ่งเรือง อันนี้ฉัตรทินกรค่ะ ฉัตรทินกรนะคะ เป็นเวอร์ชั่นเดิมนะ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นเดิมนะคะ น้องจะเป็นใบกลมๆทรง compact นะคะ ใบกลมๆทรง compact ก็คือทรงเตี้ยๆกระทัดรัดนะคะ ฉัตรทินกรค่ะ อันนี้คือเจ้าจันเพนค่ะ เจ้าจันเพนนะคะ เจ้าจันเพนค่ะ ป้ายน้อยแต่ป้ายนะ แล้วก็เป็นหน้าแดงๆค่ะ หน้าแดงๆนะ หน้าแดงๆค่ะ เจ้าจันเพนจะเป็นหน้าแดงๆนะ น้องป้ายนิดนึงนะคะ ก็เลยเอามาเซลได้นะคะ นี่ค่ะ 3กระถาง200นะคะ กระถางเดียว70นะคะ กระถางเดียว70นะคะ อันนี้คืออุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ น้องต้นโตแล้วนะ น้องต้นโตแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ นี่เขียวเหลืองค่ะ สายเขียวเหลืองนะ สายเขียวเหลืองต้องเก็บนะ เหลืองสวยดีนะคะ อันนี้คือ แม่ฟ้าหลวงค่ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะ ทรงดีมากเลย ทรงดีมากเลยนะคะ อันนี้สวยป้ายทุกใบ ป้ายทุกใบแล้วแบบโอ้สวยนะคะ ลมแรงนะคะ ลมจะแรงหน่อย เนี่ยนะ และนี้เป็นช่วงแบบว่าอัดคลิปตอนเที่ยงๆบ่ายๆเลยนะคะ น้องก็จะแบบว่าไม่ค่อยสดชื่น ทุกต้นเป็นไม้ที่อยู่ในตู้นะคะ ทุกคนบอกก่อนนะ เป็นไม้ที่อยู่ในตู้นะคะ แม่ค้าเลี้ยงในตู้นะ ถ้าใครจะเลี้ยงนอกตู้นะคะ รบกวนถ้ารับไม้ไปแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางสักกระถาง6หรือกระถาง8เลยก็ได้นะคะ ให้น้องแล้วเอาน้องอบไว้สัก1อาทิตย์ก่อนนะคะ ให้น้องต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ให้แบบเต็มกระถาง6ก่อนแล้วค่อยเอาไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ อันนี้คือ นะคะ แอบดูป้ายแป๊บหนึ่งนะ พรรัตนะทุกคน พรรัตนะค่ะ น้องเป็นไม้ด่าง ค่อนข้างด่างนะ แล้วก็จะเซนซิทีฟต่อแสงแดดแบบนี้ค่ะ เซนซิทีฟ นะ ขอบใบน้องจะไปนิดนึงนะ นะคะ เป็นไม้ด่างแต่สวย คือใครที่เลี้ยงไม้ด่างนะ <laughs> เลี้ยงไม้ด่างได้สวยนะคะ ต้องเลี้ยงในตู้เนาะ ต้องเลี้ยงในตู้นะคะ เราต้องยอมรับว่าเขาต้องอยู่ในตู้นะ เขาถึงจะสวยนะคะ แล้วก็ต้องฝีมือพอสมควรนะ ไม้ด่างนะคะ อันนี้คือโรสค่ะ โรสนะคะ โรสค่ะ โรส นี่ค่ะ ป้ายนะ ป้ายนะ ด่างอยู่นะ มีความด่างป้ายอยู่นะคะ ใบใหม่ ใบใหม่ ใบใหม่สีแบบ จึ้งอยู่นะ นี่ค่ะ นี่ โรสนะคะ โรส ไม้ใบกลมเช่นกันนะคะ อันนี้ค่ะ กาคาบพริก นี่ค่ะ ป้ายหนักๆแบบนี้เลย ต้นนี้ อันนี้คือสวยสุดแล้วนะ แม่ค้าเลือกมาก่อนเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้รับไปเลี้ยงกันนะ สวยๆนะคะ อันนี้ค่ะ กาคาบพริกค่ะ คาบมาเยอะเลย คาบแบบพริกเม็ดใหญ่มาก ปกติเขาคาบมาแค่นี้ นี่ค่ะ ใบนี้เธอแบบ โอ้โห สวยงามนะ กระถางเดียว 70 นะคะ ทุกคน ถาดนี้นะ กระถางเดียว 70 นะคะ 3 กระถาง 200 บาทค่ะ 3 กระถาง 200 บาท ค่าเดินทางเหมา70 ค่ะ อันนี้เหนือดวงค่ะทุกคน เหนือดวง ป้ายนะคะ ป้ายนะคะ เหนือดวงเขาจะสวยตอนโตนะ ถึงเขาไม่มีป้ายแดงเลย แต่เขาก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งน้องเหนือดวงด้วยนะ กำลังพุ่งเลย ดูสิ กำลังพุ่งเลย พุ่งยอดเลยนะคะ ไป ต่อไปเรามาดูเซต 2 กระถาง 100 2 กระถาง 100 มีต้นอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยอันนี้ค่ะ นี่ ป้ายด่างสุดใน3โลกค่ะ เมืองลิกอ ใครหาเมืองลิกอสวยๆแบบนี้ ยากนะ ยากนะ น้องคือเมืองลิกอค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆกับ แม่ฟ้าหลวงเลยเห็นไหม นี่นะคะ นี่รับไปคู่กันเลยค่ะ แม่ค้าชอบเลี้ยงไม้ที่มันแบบหน้ามันคล้ายๆกัน แล้วก็จะไปแยกหน้าไม้เอานะคะ ฝึกแยกหน้าไม้ เลี้ยงมันให้โตแล้วมาเทียบหน้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมืองลิกอค่ะ กระถางเดียว59นะคะ กระถางเดียว59ค่ะ 2 กระถาง100ค่ะ 2 กระถาง100 อันนี้คือมณีล้อมเพชรค่ะ ซึ่งเป็นไม้ด่างเหมือนกันนะ ไม้ด่างเหมือนกันนะคะ ด่างจัดชัดจริงนะคะ เลี้ยงต้องทนุถนอม มีประมาณ2ต้นนะคะ นี่นะ นี่นะ ตัวเผือกนี้ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะรอดเผือกนะคะ ไอ้ขาวๆนี่เขาเรียกเผือกนะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ จะจับแบบรวมๆ 3-4 ต้นในกระถางเดียวกันนะทุกคนนะ ให้เขาเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะ เรื่องของเรื่องแม่ค้าไม่มีที่จะเลี้ยงด้วยแหละนะคะ พอแบบงอกมาจากชิ้นผ่าก็คือเอามารวมๆกันในกระถางเดียวแบบนี้ เขาก็จะได้ทรงพุ่มทรงกอนะ สวยนะ มณีล้อมเพชรค่ะ นี่ค่ะ ด่างจัดชัดจริงสวยงามมากนะ ซันชายค่ะซันชายเป็นไม้แบบแดงดำนะทุกคนแดงดำนะคะแดงดำนะ คือ เขาไม่ใช่ซันชายไอ้นี่นะไม่ใช่ซันชายเดย์นะคะซันชายเฉยเฉยซันชายเดย์มันจะเป็นเหลืองเขียวน้ำตาลอันเนี้ยมันจะเป็น นี่ แดงดำชมพูนะคะนะคะซันชายเนี่ยนะคะ ทีแรกแม่ค้า F มาแม่ค้าก็งงๆนะ <laughs> ชื่อมันเยอะ อันนี้ค่ะต้นนี้ค่ะ Shadow Moon Shadow Moon ค่ะทุกคน Shadow Moon Shadow Moon นะคะ Shadow Moon หรือที่เราเรียกว่าเงาจันทร์นั่นเอง เงาจันทร์นะคะ น้ำตาลเหลืองหรือดำเหลืองนะคะ ป้ายเหลือง นี่สวยๆเลยค่ะ นะคะ Shadow Moon กระถางเดียว 592 กระถาง 100 บาท ทองสยามค่ะ ต้นนี้ชื่อทองสยาม นี่ค่ะ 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 โอ้ ป้ายเลยนะ นี่ไม่ใช่แบบว่าจะเป็นลายแบบว่าเปิดๆกากะจุดเหลืองๆนะ เธอเล่นแบบป้ายหามมาเลยแบบนี้นะคะ แววดีนะคะ อันนี้แววดี แต่น้องก็ยังเบบีอยู่นะ น้องยังเด็กอยู่นะคะ ขอคนเลี้ยงเป็นนะทุกคน อันนี้กระถาง4นิ้วนะคะ แม่ค้าบอกแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วน้องอยู่ในตู้นะ แม่ค้าเลี้ยงในตู้นะคะ ใครไม่มีตู้เอาถุงห่อน้อง หรือว่าเลี้ยงในกระโจมได้นะคะ พอต้นใหญ่ๆแล้วค่อยเอามาเลี้ยงนอกตู้ แล้วก็มีน้ำหล่อให้น้องตลอด น้องอยู่ได้นะคะ นี่ค่ะ พวกอะไรนะ จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์โตแล้วอะไรอย่างเงี้ย จับเลี้ยงนอกตู้เลย ถ้าเขาแบบเต็มกระถาง6แล้วอะนะ เอามาเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แต่ไม้เหลืองกับไม้ด่างจะค่อนข้างยากสักนิดนึงนะคะ ใบจะไม่ดก พอใบไม่ดกเราก็ต้องอาศัยเลี้ยงแบบว่าเป็นฟอร์มกอๆแบบนี้ หลายๆต้นรวมกันอย่างนี้ ก็จะได้กอนะคะ จะได้สวยๆ อันนี้คือซับรุ่งโรจน์ค่ะ ซับรุ่งโรจน์ค่ะที่รักดูสิ ชมพูเขียวตัดกันสวยงามสุดๆนะคะ ชมพูเขียวตัดกันสวยงามสุดๆค่ะ น้องชื่อซับรุ่งโรจน์ค่ะ เดินทางเหมา70นะคะ จะรับกี่กระถางก็70นะคะอันนี้น่าจะเป็นพวกใบกลมค่ะ ใบกลมพวกลูกเจ้าวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ลูกเจ้าวังนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้นะ ใบกลมสายปลาคาร์ฟค่ะ รับน้องไปได้เลย แล้วจะติดใจนะ นี่เดี๋ยวปลาคาร์ฟเขาจะออกนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าไม้ป้ายค่ะ ไม้เก่าไม้ป้ายค่ะทุกคน ชื่อมหาราชนะ นี่เลย นี่เลย มหาราชนะคะ มหาราชา มหาราชินีกันเลยทีเดียวนี่นะ อันนี้มหาราชค่ะ ไม้เก่าคลาสสิก ตระกูลไม้ป้ายนะทุกคน ใบเขาจะแบบทรงเป็นแบบอย่างนี้ แหลมๆ เรียวๆ แบบนี้ สวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ฟอร์มกอไปเลยนะ คือมีหลายต้นเลย ดูจากยอด เห็นไหม เห็นไหม มีหลายต้นเลยค่ะ มีหลายต้นเลยนะ เอาไปทำฟอร์มกอ โตแล้วก็ไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ เซตนี้กระถางเดียว 59 2 กระถาง 100 นะคะ 2 กระถาง 100 ค่าเดินทางเหมาๆนะคะ จัดส่งนะคะ 70 นะคะ ส่วนเซตนี้ค่ะ 3 กระถางนะคะ 200 ค่ะ 3 กระถาง 200 บาทนะคะ 3 กระถาง 200 บาทนะคะ นี่ค่ะ กระถางเดียว 70 ค่ะ กระถางเดียว 70 นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ การกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็ทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะแม่ค้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ